กลับมาอีกครั้งครับ ถนนคนเดิน เทศบาลนครอุบลราชธานี นี่เขาก็มีซุ้มไฟ สำหรับคริสต์มาส นั่นก็มีการรีวิว มีสาวน้อยมานั่งรีวิวกันเนี่ย เราก็รีวิวเราไปเรื่อยๆ ส่วนนั้นก็มีทั้งอาหารทั้ง ของเบตเตอร์เลต เดินเข้ามาในอุโมงค์ไฟครับ ตอนนี้สีนี้เดี๋ยวทะลุ อุโมงค์นี้กับนู่นเรามองทางนู้น นั่นคือแม่น้ำมูล แล้วเราก็มาถึงอีกอุโมงค์ไฟแสงสี เนี่ยริม วันอากาศดีครับ หนาวเย็น ริมแม่น้ำมูล
อย่าไปจับ ถือดีๆ นี่
นี่ด้านนอกของซุ้มไฟ ก็มีการขายของ เป็นตะเล็ดเล็กๆน้อยๆ อันนั้นอ๋อนี่ไงได้แสงสว่างมากเกินไปก็ ไม่ชัด นะครับถนนก็เลยไปโน่น แม่ดูวิว แม่น้ำมูล ขณะอาทิตย์กำลังรับฟ้า ตอนนี้ยังไม่ทุ่มนะครับเวลา แล้วก็เดินมาถึงโซนขายอาหาร เนี่ยแล้วจะมีโซนดนตรี ตอนนี้ มองหาคนที่มาด้วย วันนี้ยังไม่มีดนตรี แต่มีเวทีการแสดงตรงนี้ครับ แต่ยังไม่มีคน แล้วก็จุดนี้ก็เป็น นั่งทานอาหาร บรรยากาศดี อากาศเย็น ไม่ร้อน แล้วจะ ตอนนี้เราอยู่กึ่งกลางทาง และเดินไปอีกทางโซนนี้เป็นโซนอาหาร อีกโซนหนึ่ง เอาครับวันนี้ ขอจบเพียงเท่านี้